อ่ะฟังนะครับผม เรื่องนี้นะครับชื่อว่าเรื่อง เสียงกลองกลางทุ่งตะวันดับนะครับ เป็นเรื่องจากหมู่บ้านที่เกิดที่บ้านหนองสะเดาจังหวัดอุทัยธานี กลางทุ่งนากว้างนะครับของหมู่บ้านหนองสะเดาในยุคนั้นนะครับ ก็ยังไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับผม ตกค่ำเมื่อไรทั้งหมู่บ้านก็จะ เงียบกริบ นะครับเงียบกริบ แบบนี้นะ มีเพียงเสียงจักจั่นกับลมพัดใบข้าวนะครับไหวสู้ๆ และแสงตะเกียงเจ้าพายุที่ลอยอยู่ตามบ้านคนเท่านั้น คุณตาเพียรวัย60กว่า เป็นชาวนานะครับที่มีบ้านอยู่ริมทุ่งนะครับอยู่มาก่อนคนอื่นเล่าว่า ตรงทุ่งตะวันดับนั่นแหละ อย่าไปเดินตอนหัวค่ำ นะเป็นคำเตือนจากแกนะ แล้วก็ ใครถามว่าทำไม ตาเพียรก็จะตอบว่า มันมีเสียงกลองดังตอนตะวันตกดิน แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนตีนะ ตอนแรกไม่มีใครเชื่อแกนะครับจนกระทั่งคืนวันพระใหญ่ เดือน12ปีนั้น นายสมพรชายวัย30ต้นๆที่เพิ่งกลับจากกรุงเทพ ตั้งใจจะลองของ เพราะไม่เชื่อเรื่องผี เขาพูดกับเพื่อนว่า กลองกลางทุ่ง ผีที่ไหนจะตี สงสัยลมพัดไม้ไผ่แน่นอนหรือใบไผ่นะ คืนนั้นเขาก็เลยถือไฟฉายกับขวดเหล้านะครับ เดินตรงลงทุ่งตะวันดับเพียงลำพัง เวลาประมาณ6 โมงเย็น แสงสุดท้ายของวัน ค่อยๆจมหายไป เขาได้ยินเสียงกบร้องกับเสียงน้ำหยดจากคันนา เดินไปไม่นาน ก็เห็นศาลไม้เก่าทรุดโทรมอยู่ข้างทาง บนศาลมีเศษผ้าขาวเก่าขาดรุ่ย และดอกไม้แห้งหลายกำ สมพรก็หัวเราะ <laughs> ของเก่าเก็บ เอาไว้อย่างนี้เองสินะ แต่พอเขาเงยหน้าขึ้น ก็ได้ยินเสียงตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม ดังจากกลางทุ่ง ราวกับเสียงกลองที่ใบใหญ่มาก เสียงนั้นหนักแล้วก็ทุ้มและสม่ำเสมอ ไม่เหมือนเสียงฟ้าร้องนะครับผม ไม่เหมือนเสียงฟ้าร้องไม่เหมือนเสียงสัตว์ เขาก็ส่องไฟไปทุกทิศทาง แต่ไม่เห็นคนหรืออะไรเลย มีแต่ต้นข้าวที่ลู่ลมไปตามแรงลม แล้วเสียงกลองก็เปลี่ยนจังหวะเร็วขึ้น ตุ่มตุ่มตุ่มตุ้มตุ้มตุ่มไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่ คาดมามีกลองใบเดียว ตุ่มตุ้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 มอันนี้ผมเดาเองนะผมให้จังหวะให้เอง ตุ้มตุ้มตุ้มเต๊กเต๊กตุ้ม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 เพราะว่าผมเรียนดนตรีมาผมทำได้ เอาจังหวะอะไรบอกได้เลย
อาจารย์ผมก็เคยตีผมเคยตีมาก่อนกลองแหละ
เอาไม่เชื่อไม่เชื่อทำเสียงกลองให้หน่อยครับเอาจังหวะเร็วๆครับเชิญครับผม
ตึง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  เนี่ยตีกลอง ตอนเย็นแล้วก็ตอนมื้อแลง
เสียงกลองเป็นเสียงตึงนะครับผมเอาตุ้มตุ้มดีกว่าครับผมตุ้มนี่มันใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าตึ้งนะครับ ก่อนที่จะไม่จบนะครับเล่าต่อดีกว่า <laughs> แล้วเสียงกลองก็เปลี่ยนเป็นจังหวะเร็วขึ้นแรงขึ้นจนพื้นนาเหมือนสั่น หัวใจสมพรเต้นแรง ตับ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 ตุบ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 ตับตับไม่ใช่นะไม่ใช่เอาแค่ตุบตับพอนะครับ แต่ความคะนองทำให้เขาตะโกนออกไปว่า ใครตีอยู่ ออกมาดิวะ ไม่มีเสียงตอบมีแต่เสียงลมวิว แล้วแสงไฟฉายในมือเขาก็ดับเอง ทั้งที่ถ่านยังไม่หมดเอาละยุ่งแล้วสิงานนี้ ทันใดนั้น เสียงกลองดันเงียบ เหลือแต่ความมืดสนิท แต่กลับมีเสียงลมหายใจแผ่วๆ อยู่ใกล้หู เหมือนใครบางคนมายืนอยู่ข้างหลัง เขาหันควับไปแต่ไม่เห็นใคร กลับเห็นเพียงเงาคนหนึ่งในชุดขาว ยืนอยู่ห่างออกไป ตรงกลางทุ่งนะครับ แสงจันทร์ลางๆส่องให้เห็นหน้าที่ซีด เหมือนแป้งนะครับไร้ดวงตา และมีรอยยิ้มกว้างจนเกือบถึงหู เขาเรียกว่ายิ้มปากฉีก นะครับเป็นผีนะ มีจริงนะไอ้ยิ้มปากถึงหูเนี่ยผมเคยเห็นตอนเด็กๆนะผีป้าคนนะ เราเล่าเรื่องนี้ต่อเสียงหัวเราะเบาๆ เหมือนมาจากทุกทิศทาง <laughs> สมพรขาสั่น คว้าไฟฉายแล้ววิ่งสุดแรงเกิดแต่ยิ่งวิ่ง ก็เหมือนยังอยู่ที่เดิม เสียงกลองดังตามหลังอีกครั้ง ตุ้มตุ้มตุ้มแตกแตกตุ้มแตกตุ้มแตกตุ้ม ไม่มีกลองแตกนะครับมีแต่ตุ้มตุ้มอย่างเดียวนะครับตุ้ม ตุ้ม
ที่เขาเดินพาเหรดแล้วอาจารย์
ตุ้ม
เขาเดินพาเหรดแล้ว
<laughs> ต่อไหมต่อไหม ตุ้มตุ้มตุ้มเตรกแตกแตกแต่แรแต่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 พอพอพอเดี๋ยวยาว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโยนคาถาโยนคาถา
ฟังแล้วมีย้อนคาถาเลย เอาก็เสียงกลองดังตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม จนเขาล้มลงตรงคันนาหมดสติไปนะครับ เช้ามืดวันต่อมาชาวบ้านเจอสมพรอีก นอนอยู่กลางทุ่งตัวเย็นเฉียบ แต่ยังมีลมหายใจ บนหน้าอกเขามีรอยเหมือนมือเปื้อนโคลนนะครับ เขาก็ เหมือนแบบมือเปื้อนโคลนเนี่ยเหมือนโดนตบอยู่ที่หน้าอกเขาอะ3 รอย นะ สมพรฟื้นขึ้นในตอนบ่าย แต่พูดไม่ได้ ได้แต่ชี้ไปทางทุ่งตะวันดับ และเขาก็ร้องไห้อยู่หลายวัน จนพระในหมู่บ้านต้องมาทำพิธี เรียกขวัญให้เขานะครับหลังจากนั้นเขาก็จึงได้พูดได้นะครับและแต่เสียงสั่นนะครับแล้วเขาเล่าว่า เสียงสั่นเสียงสั่น ตอนเสียงกลองดัง สั่นยังเสียงสั่นยัง <laughs> เขาบอกว่า ตอนเสียงกลองดัง ผมเห็นคนเดินเป็นแถวออกจากพื้นนา เต็มไปหมดเลยครับ พวกเขาไม่มีหน้าเดี๋ยวไม่มันโดนนิดโดนหน่อย เหมือน สายมันเก่าแล้ว ตอนเสียงกลองดัง ผมเห็นคนเดินเป็นแถวออกจากพื้นนา เต็มไปหมดเลยครับตา พวกเขาไม่มีหน้า แต่เดินมาพร้อมเสียงกลอง คนถือกลองอยู่ตรงกลางตัวใหญ่ แป๊บหนึ่งนะ โดนบังเดี๋ยวผมย้อนกลับก่อนตอนเซฟมามันโดนหน้าต่างบางอย่างบัง ก็ ตัวใหญ่ ไม่เหมือนคนธรรมดานะ หน้าไม่มี แล้วก็หน้าตาเนี่ยไม่มีอะไรเลยนอกจาก เหมือนมีรอยผมยาวๆแล้วมันก็เดินเดินยังไงเดี๋ยวแป๊บนึงนะเปลี่ยนหน้าต่อไปก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงนะเซฟมาหน้าซ้ำกัน รอแป๊บ อ่ะเจอแล้ว ก็คือเขาบอกว่า มีคนตัวใหญ่กว่าคนธรรมดาอันนี้อ่านถูกต้องแล้วนะเมื่อกี้มันเป็นหน้าที่มันมีอะไรบังทับนิดนึง ตัวใหญ่กว่าคนธรรมดานะ มีคนถือกองอยู่ตรงกลางอะ ตัวใหญ่กว่าคนธรรมดาหน้าไม่มีอะไรเลยนอกจากรอยยิ้มยาวๆไม่ใช่รอยผมนะรอยยิ้มยาวๆเมื่อกี้มันโดน อะไรบางอย่างมันบังอยู่ แล้วมันก็เดินผ่านผมไป แต่ผมลุกไม่ขึ้น ได้แต่ดูมันตีต่อจนผมหมดสติ หลังจากวันนั้น ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ทุ่งนั้นยามเย็นอีกเลย จนหลายปีผ่านไปนะครับ ได้มีการ เจ้าหน้าที่นะได้มาทำการก่อสร้างถนนผ่านบริเวณนั้น ได้มีการขุดพบโครงกระดูกคนจำนวนมากเลยนะ ฝังรวมกัน คาดว่า เป็นสภ.ร่างไร้วิญญาณของทหารเก่า ที่ตายในสงครามอินโดจีน เพราะมีเศษหมวกและเหล็กสนิมติดอยู่ เมื่อรู้ดังนั้นชาวบ้านก็จึงได้ ร่วมกัน ให้มีการสร้างศาลไม้ใหม่ๆมาสร้างไว้ตรงที่เดิม แล้วก็ตรงที่ได้ยินเสียงกลองอะไรแถวนั้นนะแล้วก็ทำพิธีอุทิศส่วนกุศล ตั้งชื่อว่า ศาลกลองผีทุ่งตะวันดับ ตั้งแต่นั้นมาเสียงกลองก็หายไปหลายปี จนคนรุ่นใหม่เริ่มลืมเรื่องนี้ไปหมดแล้ว และก็กล้าผ่านบริเวณนั้นในตอนเย็นอีกครั้งนะครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. พุทธศักราช 2548 เด็กนักเรียนชาย2คนขี่จักรยานกลับบ้าน มาทางลัด ช่วงใกล้ค่ำ พอถึงทุ่งตะวันดับ เขาก็ได้ยินเสียงกลองเบาๆ ตุ้ม ตุ้ม พวกเขาหยุดรถแล้วก็เห็นเงาคนยืนเป็นแถวกลางทุ่ง หันหน้ามาทางพวกเขา เด็กคนหนึ่งส่องไฟแล้วร้องลั่นว่า แล้วร้องลั่น ส่องไฟแล้วก็ร้องลั่นเลยนะลั่นทุ่งตรงนั้นแหละ เพราะอะไรถึงร้องรู้ไหม เพราะทุกเงาไม่มีหัว พวกเขาปั่นจักรยานหนีสุดชีวิต กลับถึงบ้านทั้งคู่ เป็นไข้สูงและเพ้อพูดซ้ำๆว่าเขายังตีอยู่ เขายังตีอยู่ เขายังตีอยู่ ต่อมาหลวงตาในหมู่บ้านได้ทำพิธีอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้อีกครั้งหนึ่ง พร้อมสวดถอนอาถรรพ์ ท่านเล่าว่าที่ตรงนั้นสมัยสงคราม มีการประหารนักโทษสงครามด้วยกลองชัย ทุกครั้งที่ตีก็จะมีคนตุยหรือเสียชีวิต วิญญาณจึงติดอยู่กับเสียงนั้น แม้พิธีจะผ่านไป แต่ทุกคืนวันพระใหญ่ ชาวบ้าน ที่อยู่ใกล้ๆ ก็ยังคง ได้ยินเสียง นะครับ แล้วก็เสียงกลองมันก็จะทุ้มทุ้ม ตุ้มตุ้มอะไรเนี่ยนะครับ ดังจากทิศตะวันตกของทุ่ง แม้ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย บางคนขับรถผ่านตอนกลางคืนก็จะเห็นหมอกเป็นรูปคนยืนเป็นแถว เหมือนแถวทหาร แล้วหมอกนั้นก็หายไปพร้อมเสียง ตุ้ม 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 ทุกวันนี้ บริเวณทุ่งตะวันดับ ยังมีป้ายไม้เล็กๆเขียนว่า โปรดอย่าผ่านตรงนี้ยามตะวันตกดิน ชาวบ้านบางคนที่ยังอยู่ ยืนยันว่า ถ้าใครได้ยินเสียงกลองกลางทุ่งตอนเย็น แปลว่า วิญญาณเหล่านั้นกำลังนับจำนวน ผู้ที่จะตุยหรือเสียชีวิตเพิ่ม และหากได้ยินครบ3 ครั้งในคืนเดียว ให้รีบจุดธูปบอกเจ้าที่ เพราะจะมีคนในละแวกนั้น ตุย หรือเสียชีวิตภายใน7 วัน เสียงกลองนั้น ไม่มีใครรู้ว่า ดังมาจากไหน แต่ทุกครั้งที่ดวงอาทิตย์ ลับตาไปแล้ว นะครับ อันนี้เขาใช้คำว่าเมื่อดวงอาทิตย์ลับเหลี่ยมเขา น่าจะลับไปหลังเขาอะไรเนี่ยนะ ในเป็นภาษาอะไรไม่แน่ใจและเงาทุ่งนาเริ่มกลืนความสว่าง คนแก่ในหมู่บ้านจะปิดประตูบ้านแน่นเลยนะครับ พร้อมกระซิบเตือนกันเบาๆว่า อย่าออกไปกลางทุ่งยามตะวันดับ เพราะกลองผียังไม่เคยหยุดตีเลยสักคืนเดียว เรื่องนี้ ก็จบแต่เพียงนี้ ขอได้รับความขอบคุณจากทีมเล่าอีแรง คู่แข่ง
แล้ว
อะไรครับ
แล้วทุกวันเนี้ยทุ่งนั้นก็ยัง เป็นเหมือนเดิมไหมครับหรือว่าเป็นตำนาน
ไม่รู้ครับมันเล่ามาแค่นี้ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม ต้องไปเที่ยวดูครับนะครับต้องไปเที่ยวดู อันนี้เขาบอกว่าเป็นเรื่องจริงครับผมคุณสายัน ไม่ยอมเซ็นสัญญา เพราะว่า
<laughs>
กลัวผูกมัด
ไม่ต้องสัญญาใครละ
<laughs> ก็เรื่องนี้จบแต่เพียงนี้นะ เดี๋ยวผมดูก่อนดูเวลาก่อน อ่ะหมดเวลาพอดี
โอ้ถ้าจะเล่าเนี่ยเอาของอาจารย์ยอดมาเล่าเนี่ย จะสนุก
ไม่ได้เพราะมันมีลิขสิทธิ์ไง เราไปยุ่งเขาไม่ได้ครับผม ผมเก็บเรื่องที่เล่าเข้าไปก่อน เดี๋ยวลืม เดี๋ยวไว้มาฟังเรื่องตึกผีเปียกกันนะครับผม ครับตึกผีเปียกนะ
มันต้อง คนมีประสบการณ์ทางเนี้ยอาจารย์เนาะเอามาเล่า มีเรื่องเล่าเยอะแยะ เรามันไม่มีประสบมันก็มีน้อยอ่ะมัน
อ่ะ
อย่างที่เล่าไปนั่นแหละมันก็มีแค่นั้นแหละ
ก็วันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟังนะครับ เรามาอุทิศบุญซึ่งกันและกันเพิ่มบุญให้ทุกๆคนซึ่งกันและกันนะครับ และอุทิศให้บุญยังผีที่เรามาเล่าและทุกดวงจิตวิญญาณ บุญใดที่ข้าพเจ้าทำมาดีแล้วตั้งแต่ต้นชาติต้นภพต้นกัปต้นกัน จะเกี่ยวทรงไขกี่แสนมากับก็ดีและที่ทำมาแล้วในภพชาตินี้ตั้งแต่เล็กแต่น้อยแต่อ่อนแต่ออก จนถึงวันนี้และที่จะทำบุญสร้างกุศลทำคุณงามความดี ต่อไปตราบกระทั่งถึงที่สุดหลุดพ้นเข้าพระนิพพานในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า ข้าพเจ้าทั้งหลาย รวมทั้ง FC ช่องเล่าเรื่องผีทุกคน ขอกราบอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันนะครับผม และขอกุศลผลบุญทั้งหลายทั้งปวงจงส่งผลเป็นอัศจรรย์ปัจจุบันทันตาเห็นด้วย เทอญสาธุสาธุสาธุ ถ้าผมผู้จัดทำรายการพูดอะไรทำให้ ผู้ฟัง รู้สึกไม่สบายใจหรือไปก้าวล่วงอะไรโดยไม่เจตนาขออโหสิกรรมขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็มาตั้งจิตรวม บุญที่ทุกคนในห้องเล่าเรื่องผีมี ขออุทิศแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปยังผีที่เราได้พูดได้อ้างได้กล่าวถึงและไปยังเทพเทวาด้วย ไปยังสัมภเวสีผีเร่ร่อนทุกสรรพจิตวิญญาณไม่ว่าจะอยู่ภพภูมิใดก็ตาม รวมไปถึงจิตวิญญาณที่อยู่ในแกล็กซี่อนันตจักรวาลนะครับพวกเอเลี่ยนมนุษย์ต่างดาว ดวงจิตวิญญาณใดถ้าท่านมีทุกข์ขอให้หมดทุกข์ถ้าท่านมีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับ แล้วก็มีบุญอะไรที่ทำไว้ดีแล้วสร้างกุศลไว้ดีแล้วขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกดวงจิตวิญญาณขอกุศลผลบุญจงส่งผลเป็นอัศจรรย์ปัจจุบันทันตาเห็น ด้วยเทินสาธุสาธุสาธุ เชิญคุณสายันอวยชัยให้พรเป็นคนแรกครับเชิญครับ คนอื่นล่วงไปแล้วเขาหลับไปแล้ว
ครับผมก็ขอ ให้ FC ทุกท่านทุก user ในห้องอาจารย์และอาจารย์รวมทั้ง ทุกท่านที่ออกไปแล้ว ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์ จงบันดาลคุ้มครองปกปักรักษาทุกท่านให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้อยู่ในศีลในธรรม ให้ละชั่วกลัวบาปมีหิริโอตตัปปะ เกรงกลัวต่อบาปต่อกรรมขอให้ท่านอยู่ใน กรอบพระธรรมคำสั่งสอนของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและประกอบแต่คุณงามความดีตลอดไปขอให้ทุกท่าน จงโชคดีมีความสุขหลับฝันดีมีความสุขและประสบแต่ความสุขความเจริญสมหวังทุกประการ ทุกท่านทุกคนด้วยเทิญ
สาธุ
สา ธุสาธุ
เชิญคุณพลครับผมคุณพลสะดวกไหม
ครับก็ขอให้ทุกคนนั่นแหละมันเห็นผีครับตื่นมาก็เห็นผี วันดีผีรอบเตียงครับ
<laughs> เชิญคุณคนครับผมคุณคนหลับยัง น่าจะหลับไปแล้ว ส่วนผมก็ขอกราบอัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับผมพระสยามเทวาธิราชนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกพระบรมพุทธเจ้าพุทธเจ้าที่มีมากกว่าเมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่นะครับพระอริยสาวกพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ แล้วก็ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานะครับ ผู้ประพฤติดีหลวงปู่ทวดหลวงปู่โตหลวงปู่สดหลวงปู่มั่นคุณยายอุบาสิกาจันทร์ขนนกยุงคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม นะครับ แล้วก็หลวงปู่สุญโยพระเสริมเนนจิ๋ว พระอรัญจเจ้าทุกๆพระองค์อันมีพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรพระอานนท์พระศิวลีพระสัชชีพระองคุลีมานพระอัญญากนทยพระราหุลเป็นต้นพ่อปู่บรมครูฤาษีทั้ง108เช่นฤาษีนารอดฤาษีตาวัวฤาษีตาไฟฤาษีเพชรลูกันฤาษีทัพพโคนฤาษีปู่เจ้าสมิงพรายฤาษีปู่พรหมเมธ ฤาษีเดินดงและทุกๆฤาษีพ่อปู่แม่ย่าวงวานพญานาคพญาครุฑ และทั้งบริวารพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา พ่อปู่ผู้ชงพ่อปู่อนันตนาคราชและทุกๆพ่อปู่ นะครับแล้วก็ พญายมราชยมบาลยมทูตพระแม่ธรณีบีบมวยผมเทวดาพรหมอรูปพรหมคนทันนักยักษ์สัตว์ป่าหิมพานต์ เมืองลับแลอากงอาม่าปู่ย่าตาทวด และของทุกๆท่านนะครับรวมถึงตัวผมที่ได้สะสมบุญกุศลมาดีแล้วท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ท้าวเวสสุวรรณทิศเหนือท้าวทัตตรสทิศตะวันออกท้าววิรุฬหก ทิศใต้ท้าววิรูปักษ์ทิศตะวันตกพระพิฆเนศเจ้าพ่อกวนอูเจ้าแม่กวนอิมพระศิวะพระแม่อุมามหาเทวีพระแม่ลักษมีพระแม่กาลีพระแม่ปวารตีนะครับ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใด ทั่วโลก แล้วก็พลังงานดีๆของเอเลี่ยนมนุษย์ต่างดาวในจักรวาลในกาแล็กซี่นะครับ ทั้งพลังบุญและพลังงานบวกพลังงานดีๆทั้งหลาย ขอจงอำนวยอวยชัยทุกคนในช่องเล่าเรื่องผีรวมทั้งตัวผม จงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปคิดหวังสิ่งใดที่ตั้งใจไว้ดีแล้วสำเร็จโดยง่าย เดินทางไปไหนจะทางน้ำทางเรือทางเครื่องบินทางอากาศทางใต้ดินขอให้ปลอดภัยนะครับ เดินเจอแต่กัลยาณมิตรผู้ ใจบุญที่เป็นเพื่อนที่ดีนะครับศัตรูหมู่มารคนภัยคนพาลไปไกลๆร้อยโยชน์พันโยชน์นะครับ แล้วก็ขอให้ได้ ถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติธนสารสมบัตินิพพานสมบัติมีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พองได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ โดยเร็วพลันได้เกิดในบวรพุทธศาสนาไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดหลุดพ้นเข้าพระนิพพาน เทินสาธุสาธุสาธุ ขอบคุณทุกของขวัญกำลังใจขอบคุณทุกการเข้ามาเป็นเพื่อนรับชม
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
นะครับพรุ่งนี้ ตั้งใจจะมาให้ไม่เกินเที่ยงคืนนะวันนี้ดึกมากนะครับ อ่ะ นอนหลับฝันดี
ไม่เป็นไรอาจารย์
ราตรีสวัสดิ์ครับผมมีอะไรครับ
ก็ พร้อมเมื่อไหร่ก็ขึ้น เอาที่สบายสบาย
ครับ เอาเลิกสะดวกครับแต่พยายามมาเร็วๆนะครับผม
ครับ ไม่ต้องเคร่งเครียดอะไร
สาธุครับคุณชนันชิตา นะครับ อ่ะ เจอกันใหม่ พรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณที่มาร่วมรับชมรับฟัง
ครับ
วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับผม
สาธุ
เอากดผิด
อนุโมทามิก็ทุกท่านนอนหลับฝันดีมีความสุข
เลื่อนเลย
มีอะไรต่อยอดไหมอาจารย์
ไม่ต่อแล้ววันนี้เท่านี้เลยผมง่วงแล้วแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
มีอะไรต่อยอดไหม เหรอ